สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ติดตามชมซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันค่ะ ตอนนี้นะคะก็ไม่มีเรื่องไหนที่จะสนุกแล้วก็น่าติดตามเท่ากับจีนคอสตูมโบราณเรื่อง Sijin หวนรักประดับใจนะคะ บทก็มีความหลากหลายและตอนนี้ก็ต่อสู้กันอยู่โน่นเลยค่ะอยู่ในวังนะคะ สนุกดีนะคะ <laughs> เอาละค่ะ เรามานะคะพูดถึงเจียงซื่อของพวกเรานะคะ ก็สรุปว่าเดี๋ยวยังไงก็ตามนางเอกของพวกเรานั้นแก้แค้นสำเร็จในชาตินี้เปลี่ยนชะตากรรมได้นะคะ แล้วก็ในชาตินี้นางเอกของเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปเข้าใจถึงความไร้หนทาง แล้วก็ความเศร้าโศกของคนธรรมดาที่ไม่มีทางสู้อีกแล้วนะคะ เพราะว่านางเอกของเรานั้นมีแบบโอ้โห ทีมงานที่ดีมากๆนะคะ ได้แบบเออตัวพระเอกมาช่วยขนาดนี้นะคะ นั่นก็คือวีจินของพวกเรานั่นเองค่ะ เรื่องนี้คุณจางวานอีก็หล่อมากๆเลยนะคะ ยิ่งพอมาท้ายๆเรื่องรู้สึกว่าผอมลงด้วยหรือเปล่าเอ่ยเนาะเหลือตัวเล็กนิดเดียวเองสำหรับจางวานอีของพวกเรานะคะ แล้วก็คุณจิงเทียนของพวกเราก็สวยสง่าตอนนี้มีติดมงติดมุกด้วยนะคะ เพราะว่าก็ใช้ชีวิตมีเขาเรียกว่าอะไร มีความสุขสบายแล้วก็แต่งงานด้วยกับพระเอกของพวกเรานะคะ แต่เอาเป็นว่าก่อนที่จะแต่งเนี่ยก็มีบทหลายๆฉากเลยที่ทำให้พวกเราตื่นเต้น เพราะว่าใหญ่ว่าที่ แม่สามีก็ไม่ชอบอะนะคะ คือพระสนมเนี่ยค่ะคือทั้งไม่รักลูกชายตัวเองคือองค์ชายเจ็ดไม่รักพระเอกของพวกเราแล้วก็ยังไม่ชอบเจียงซื่อของพวกเราอีกต่างหากนะคะ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าถ้าวีจินจะแต่งงานกับเจียงซื่อเนี่ยก็คือจะตามขัดขวางสุดๆเลยนั่นเองค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะ ตัวเองไปเข้าฝ่ายผิดอยู่แล้วอะไปแบบจะไปพึ่งบารมีขององค์หญิงใหญ่โน่นนี่ค่ะ แล้วก็เชื่อว่าตัวเองนั้นแบบมั่นหน้ามั่นโหนกมีอำนาจนะคะ ก็ตัดสินใจว่าเออเดี๋ยวจะสอนบทเรียนแก่ลูกสะใภ้ในอนาคตของของตนซะหน่อยในฐานะที่ตนเองก็เป็นแบบว่าที่แม่ของสามีนั่นเองนะคะ ดังนั้นแล้วแม้กระทั่งองค์จักรพรรดิเนี่ยได้พระราชทานงานอภิเษกสมรสให้กับทั้งองค์ชายเจ็ดพระเอกของพวกเรากับนางเอกของพวกเราเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ยังทำให้ยายสนมคนนี้นะคะ ก็ยังคงพยายามที่จะกลั่นแกล้งนางเอกของพวกเรา ก็เรียกได้ว่าเป็นการระบายความโกรธของนางนะคะ อยากจะให้เจียงซื่อได้รับความยากลำบากนั่นเองค่ะ แต่ว่านะคะแหม ลูกสะใภ้ในอนาคตคนนี้นะคะ เจียงซื่อของพวกเราเป็นนางเอกนะคะ ไม่เพียงแต่ฉลาดเท่านั้น แต่ยังเป็นนางเอกด้วยพูดจาก็ไพเราะแล้วก็ฉลาด ก็เลยสามารถจะตอบโต้นะคะว่าที่แม่สามีคนนี้อย่างตรงไปตรงมาอีกด้วยนะคะ เรียกได้ว่าเหยียดหยาม อืม มันเป็นความหมายที่เหยียดหยามนั่นเอง ก็อย่าง อย่างที่พวกเรารู้กันขนาดลูกคลอดมา ยังไม่เลี้ยงเลยนะคะ ไม่ได้มีความรักลูกอะไร ก็คือโดนนางเอกย้อนไปก็สมควรแล้วนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมไปดูนะ สนุกนะคะ ช่วง ยี่สิบเก้า สามสิบ อะไรพวกเนี้ยสนุกค่ะ ประโยคนั้นเนาะของนางเอกที่แอดหวานชอบก็คือ แม้ว่าท่านแม่ของข้านั้นจะเสียชีวิตก่อนวัยอันควร แต่ข้าก็ได้เรียนรู้จากคนอื่นๆว่าท่านแม่ของข้าเป็นผู้ที่แบบมีใจเมตตามีคุณธรรม แล้วก็มีความเคารพตัวเอง รักตัวเองก็คือนอกจากนี้แล้วยังเป็นแบบอย่างอยู่ในใจของเจียงซื่ออีกด้วยนะคะ ก็ยังดีกว่าท่านแม่ของนางยังดีกว่ามารดาอีกหลายคนที่ยังมีชีวิตอยู่ ให้กำเนิดลูกแล้วแต่ไม่เคยเลี้ยงดูหรือว่าเลี้ยงดูแล้วก็ไม่สั่งสอนค่ะเพื่อนๆอู้ตายตายตายเห็นได้ชัดว่านี่ก็คือการเสียดสีนะคะ ทัศนคติของพระสนมเสียนนั่นแหละที่มีต่อวีจินลูกชายของตนเอง ซึ่งก็ทำให้โอ้โหค่ะ โกรธเลยนะคะ โกรธเป็นฟืนเป็นไฟค่ะ เจ้ากล้าดียังไงถึงมาสาปแช่งข้าแบบนี้ เจ้าพูดแบบนี้คือแช่งข้าทางอ้อมใช่ไหม มาสิมาตบหน้าอะไรอย่างนี้นะคะ ท้าอีก โอ้โห ขนาดนี้เลยนะคะ มันมันตรงนี้แหละค่ะ มันมันตรงที่แบบเอออีแม่ก็จะไม่ยอมนั่นเองนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนี่ก็คือเขาทะเลาะกันอยู่ในเขตของวังหลวงนั่นเอง แล้วก็เป็นอาณาเขตนะคะของยายคนนี้ด้วย คือเป็น ตำหนักที่อยู่ของยายสนมแม่ของพระเอกเนี่ยแหละค่ะ แน่นอนว่านะคะณจุดนี้นางก็เลยค่อนข้างจะมั่นสุดๆเลยว่าจัดการได้หมดจัดการได้หมดนะคะ ทีนี้พอนางสั่งให้คนรับใช้มาแบบเออจับเจียงซื่อนางเอกของเราตบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็ไม่ไม่สำเร็จเพื่อนๆ <laughs> ไม่สำเร็จนะคะเพราะว่านางเอกของพวกเราก็สู้กลับค่ะ จะตบแล้วจะตบก็จับมือเอาไว้ แล้วจากนั้นก็หันไปจ้องนะคะ ว่าที่แม่สามีในอนาคตด้วยตาจิกๆค่ะ เรียกได้ว่า <laughs> เรียกได้ว่าไม่ยอมนะคะ ก็เลยทำให้แบบยายแม่ของพระเอกของพวกเราที่ไม่เลี้ยงลูกมาก่อนเนี่ยก็โกรธจนแทบจะคลั่งเลยละค่ะ เรียกได้ว่าบทนี้นะคะ เป็นอะไรที่ดูแล้วมีความสุขมากๆเลย <laughs> ดูแล้วสะใจนะคะ มีความสุขมาก แล้วก็ตบมือให้กับคุณจิงเถียนของพวกเราเลยนะคะ ในตอนนี้ก็กำลังจะเข้าสู่นี่แล้วนะคะ เส้นทางที่จะเป็นทางแยกเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของ Sijin หวนรักประดับใจแล้ว ก็ทำให้คนดูมีความสุขแล้วก็สดชื่นมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ก็คนที่เป็นผู้อาวุโสมีอำนาจนะคะ มีเกียรติแต่ทำตัวไม่ดี ก็ได้รับการสั่งสอนนะคะ เรียงตัวคนไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ค่อนข้างค่อนข้างจะแบบเออล้มลงทีละคนทีละคนเรื่อยๆ ก็ทำให้แบบดูแล้ว อืม ดีดีมันก็คืออะไรนะ กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอใช่ไหมคะ คนที่ทำไม่ดีขนาดเป็นในละครมันก็ต้องชดใช้ไปอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เห็นได้ว่าชาตินี้นางเอกของพวกเราจะไม่ทนแล้วค่ะ นางจะก้าวไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญโดยไม่กลัวเกรงเลยนะคะ โดยที่ไม่พูดอะไรกับคนเลวคนร้ายที่มีเจตนาไม่ดีกับนางค่ะ เพราะฉะนั้นพูดไปก็ไร้ประโยชน์แต่ว่าต้องเผชิญหน้าเลยนะคะ ก็แบบตาต่อตาฟันต่อฟัน โดยที่ทิ้งคำว่ามารยาทเอาไว้ข้างๆก่อน เออ เพราะว่าคนที่เราพูดคุยด้วยณจุดจุดหนึ่งของเวลาเนี่ย เขาก็ไม่มีมารยาทกับเรานะคะ เพราะฉะนั้นบางทีถ้าจะลุมกันอะไรกันก็ต้องทิ้งคำว่ามารยาทเอาไปไว้ ด้านข้างก่อนเนาะในตอนต้นของเรื่องนะคะ พวกเราจะได้เห็นว่าเจียงซื่อตอนที่กลับมาแบบเหมือนกับได้รับโอกาสฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่เนี่ย ตัวของนางเองนั้นเห็นเหมือนกับเป็นธงสีขาวโบกสะบัดนะคะ แล้วก็ทุกคนในครอบครัวอยู่ในอาการโศกเศร้าก็คือที่จวนคฤหาสน์ตงผิงโปนั้นประดับไปด้วยผ้าขาวหมดเลยนั่นเองนะคะ ซึ่งในตอนที่นางเอกฟื้นขึ้นมาปรากฏว่ายายอาสะใภ้นะคะยายสะใภ้รองนะคะ ซึ่งเกลียดชังเจียงซื่อมาโดยตลอด แล้วก็หวังว่าเจียงซื่อจะตายไปจริงๆ ก็คือจัดเตรียมงานศพให้กับนางเอกของพวกเราอย่างรวดเร็วเลยนะคะ แต่ว่าพอเห็นเจียงซื่อของพวกเรากลับมาเนี่ยยายแบบสะใภ้รองก็เต็มไปด้วย เขาเรียกว่าสะอึกเลยนะคะ ผิดหวังสุดๆเลยค่ะ ก็เรียกได้ว่าไอ้หน้ากากที่ที่ถอดออกมาเนี่ยต้องรีบกลับใส่เข้าไปแทบไม่ทันเลยนะคะ เพราะว่าชาติที่แล้วนั้นนางโดนกลั่นแกล้งเอาไว้เยอะสำหรับเจียงซื่อของพวกเราค่ะ ดังนั้นพอได้ฟื้นคืนอีกทีหนึ่งนะคะ เจียงซื่อไม่กลัวอีกแล้วนะคะ คราวนี้ก็ปะฉะดะเลย แล้วก็ต่อมาก็ไม่กลัวองค์หญิงใหญ่ด้วย เพราะว่าองค์หญิงใหญ่เองนะคะ หลงหยางมีทั้งอำนาจมีทั้งอิทธิพล แล้วก็ได้รับความโปรดปรานไว้วางใจจากองค์จักรพรรดิอีกด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ นางเอกของเราเตรียมพร้อมทุกอย่าง แล้วหลังจากนั้นก็มีตัวโกงนะคะ โผล่ขึ้นมาเพิ่มอีกยัวเยียไม่ว่าจะเป็นท่านแม่นะคะ พระสนมที่เป็นแม่ของพระเอกของพวกเราเนาะ แล้วก็ยังมีตัวอื่นๆอีกนะคะ ซึ่งเรียกได้ว่ายัวเยียแต่ว่านางเอกของพวกเรากับทีมนะคะ ก็สามารถกำจัดแล้วก็คลี่คลายทั้งคดี แล้วก็คลี่คลายทั้งเรื่องราวต่างๆมาได้อย่างกล้าหาญเลยล่ะค่ะ เรียกได้ว่าในชาตินี้นางเอกของพวกเราใช้ทุก skill ที่มีเลยนะคะก็แม้ว่าจะทะเลาะกับคนอื่นหลายครั้งนะคะ แต่ว่าเจียงซื่อก็ไม่เพียงแต่ไม่ได้รับบาดเจ็บค่ะ แต่ว่ายังสามารถจะมีชีวิตที่สบาย แล้วก็มีความมั่นใจอยู่ตลอดเวลามากขึ้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนางเอกของเราโอ้โหมาครั้งนี้ก็เรียกได้ว่าได้รับชัยชนะที่ยิ่งใหญ่นะคะ แล้วพวกเราก็ดีใจกับเธอด้วย เพราะว่าได้ล้างแค้นศัตรูนั่นเอง คือมันก็มีความสุขเนาะ มันเป็นโลก มันเป็นโลกของละครอ่ะ เพื่อนๆเออดูแล้วก็มีความสุขดีที่นางเอกของพวกเราสามารถจะแก้แค้นพวกมันได้ถึงแม้ว่า ถึงแม้ว่ามันจะมีไหมเนาะแบบเนี้ยเรื่องราวแบบได้ฟื้นกลับมาใหม่อะไรเนี่ยนะคะ แต่มันก็ทำให้จินตนาการของเรานั้นรู้สึกว่าดูแล้วมันได้พักผ่อนมันมีความสุขนั่นเองค่ะ ในชาติใหม่นี้นะคะ นางเอกของพวกเรานั้นก็ไม่ขี้ขลาดอีกแล้วนะคะ ก็แต่ว่าถ้ามองพ่อก็มีความเขาเรียกว่านั่นเหมือนกันนะ ก็คือเหมือนกับแบบโอ้ไม่อยากให้พ่อต้องกลัวอะไรมาก แล้วก็แล้วก็เห็นถึงความรักของพ่อมากยิ่งขึ้นด้วยเนาะในชาติใหม่นะคะ ก็เรียกได้ว่ารักกันนะครอบครัวละครพยายามส่งเสริมให้ครอบครัวมีความรักกัน แล้วก็แน่นอนว่านะคะพระเอกของเราก็ต้องยังคงคอนเซปต์เดิมเอาไว้นะคะ นั่นก็คือต้องรักนางเอกแล้วก็ตั้งใจจะแต่งงานกับนางเอกคนเดียวนะคะ ตั้งแต่ ตั้งแต่ต้นเรื่องของนวนิยายจนกระทั่งถึงเล่ม สิบห้า เลยนะคะ พระเอกต้องมีอยู่แค่จุดประสงค์เดียวก็คือได้ของคู่แต่งงานแล้วก็อยู่อย่างมีความสุขกับนางเอกของพวกเรานะคะ เพราะฉะนั้นในเวอร์ชันละครก็ทำได้ดีอ่ะหวานก็ว่าโอเคอยู่แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือแบบเออนักแสดงเขาก็แสดงให้พวกเรารู้สึกเพลิดเพลินด้วยนะคะ อย่าลืมดูกันสำหรับ Sijin นะคะ หวนรักประดับใจค่ะ ภาคไทยก็ตามมาให้ดูกันสบายๆด้วยนะคะสำหรับเรื่องนี้ก็มีแน่ๆอยู่แล้วสำหรับภาคไทยค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ